เออ
<chuckles> เป็นหน้าแมว
ชัดอยู่ไหน
ที่เห็น เป็นหน้าแมว
ชัดอยู่ไหนเนี่ย
Where come from
เออว่ะยังไม่ได้ปรับความไวเมาส์เลยดีหว่า
โอ้ โอ้ ไวจังวะ
ทุกคนอยู่ไหนกัน
โอ้ยังอยู่ห้องเดิมอยู่
ฉันเห็นแต่ชื่อฉันอยู่ในห้อง
อ๋อกด G flashlight โอเครู้เรื่อง
ยู ไอ ไปเยอะ
กด N can use โอ้โห Night Vision
กด T to wait
ที่หลีตาเชี่ยมีระบบนี้ด้วยเหรอ
เชี่ยมีมีหลีตาด้วยสัตว์
เชี่ยกูรู้เลยกูจะเจอตัวอะไรเนี่ย
เฮดบ๊อบ อ้อ อย่าลืมไปเอา Head Bob ออกนะ จะได้ไม่เวียน
ว่ามีแน่เลย
คลิกซ้ายคลิกขวาแม่งฟาดได้ด้วย
อ๋อโอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
Red Zone Sensitive
ฉันออกมาแล้วล่ะ
เปิดประตูยังไงวะ
อ๋อทุบกระจกแล้วก็นั่นแหละกดกดตัว F ออก
โอ้ ต้องเปิดแบบนี้ด้วยเหรอ <chuckles>
เออใช่
อุ้ย
เอ้ยหันหลัง
ระบบ
ทำไมพี่มีไฟฉาย
กดตัว G กดตัว G กดตัว
กด G
G กดตัว N Night Vision
ศพใครวะเนี่ย
กดตัว N Night Vision นะ
โอ้ แสบตา Night Vision
โอ้แสบตาไอ้เหี้ยเลยเอ้ยนายน่ะ
เราต้องปรับปรับจอ
เฮ้ยเกาะ
แป๊บนึงปรับภาพอยู่
เกาะหนาดีนี่เราอะ
<laughs> รู้เรื่อง
ตัวนี้มีศพคนว่ะ
นี่ก็มีศพคน เอฟ บี ไอ เหมือนกัน
เฮ้ย ปืน
เก็บได้ไหม
ได้
อ๋อกูน่าจะไม่ได้เดี๋ยวมั้งเนี่ยแต่ว่าต่างคนต่างเก็บเหรอโอ้
น่าจะใช่นะ
หรือว่ามาอยู่ข้างศพอะ ลองดูดิ
ลงน้ำไม่ได้
F Interact มี
ไม่มีว่ะ
ไม่เห็นมันบอกกระสุนเลย
กดตัว
กระสุนอะไร
มันมันมีมันมีกดมันมีกดเช็คกระสุนป่ะเหมือนอารีนา
โหมด
บอกยังไงวะ
ตัว อา ค้างมีป่ะ
ไม่เห็นปุ่มนะ
เฮ้ยทำไมเขามีปืน เรา <laughs> ไม่มี
พี่คิดว่าปืนผมมีลูกไหมพี่แพน
กลัวไม่มีสไลด์ค้างสไลด์ค้างอยู่น่ะ
ทดสอบดูไหม <chuckles> เหรอ
เออกูเห็นอยู่สไลด์ค้างอยู่อะซอยไม่มีกระสุน
เออว่ะ
เอาล่ะ
โอ้ ทำสมจริงอยู่นะเนี่ย สไลด์ค้างไว้ด้วย ไม่มีกระสุน
เราต้องไปทางไหนวะเนี่ย
เกมมันเกมมันมาจากไอ้เกมมันอะไรก่อนนะไอ้เกมมาจาก
ปรับอยู่เหรอ
Technical อะไรเนี่ย เอ้า
Rainbow Six เอาอะไร
อุ๊ย
อะไร
ระบบพีคแม่งดีกว่า
เนี่ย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 
Rainbow เยอะเลย
เปิดปิดไฟฉายทำไมมันฟาดด้วยวะ
หรอวะกูกูปิดก็ไม่มีนะ
What
พี่แพนระบบ
ไม่ไม่ไม่ผมปรับปุ่มผมปรับปุ่ม
ระบบพีคดีกว่า Rainbow เยอะเลย
ทำไมทุกคนใส่เสื้อบางกันจัง
ตัวละไอ้หุ่นตัวละครมันแปลก ๆ อะ มันเหมือนแขนมันใหญ่เกินอะ ดูดิ
เรามึงลืมปรับ
แขนมัน
ใช่ใช่
หรือเปล่า
ใหญ่แต่ตัวแบบปกติอะ <chuckles>
เออเราเราไม่ได้ปรับแหละกู default เลย
Default ก็แปลกพี่แต่ระบบ peek แม่งดีกว่า Rainbow เยอะเลยว่ะคัมภีร์มึงลองแบบหน้าจุ่มกำแพงแล้ว peek ดูอะ
ไม่กดพีปกติก็ได้นะ
ใช่ใช่หมายถึงมัน peek ออกไปไกลดีอะถ้าอยู่แบบชิดกำแพงอะ
ไอ้ระบบพีเก่าเรนโบว์เลยด้วยไอ้พีโคตรไวเออชอบอ่ะ
ว่า
เออแถมแบบ peek ออกไปไกลอะ
พีเก่าพีเก่า
เยี่ยมว่ะ
เราต้องทำอะไร
เราควรต้องทำอะไรวะเนี่ย Find a way out
เราต้องทำอะไร วะเนี่ย เราเราไม่รู้เฮียอะไรเลย
ลองกดทีดิ
กดตัวทีเหมือน waypoint เอ้ยอย่าปังสิมองไม่เห็น
นี่ในนาฬิกามันจะมีบอกจุดอะ
อืมมันบอกอยู่
อันนี้อะไรอะ Journal
อ๋อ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 เราต้องสำรวจอะไรก่อนป่าวะ
อ้าวเดี๋ยวกูกดออกจาก Journal ยังไงเนี่ยอ๋อ
เหมือน
ไอพีที่โผล่ในเอท่อระบายน้ำอะนะ
มึงลองกดมีดคลิกขวาดูคัมภีร์มันจะเอามีดไปไว้ฝั่งซ้ายอะ
เอ้ยติดอะไรวะเอ้าเฮ้ยปืน
ถ้าเราฟาดนะ
yeah
มีคนเลือดลดนี่หว่า
เฮ้ยเฮียโคตรเท่
เอาพี่ไปโดนอะไรมาพี่แพน
อะ
เลือดพี่ลดอะ
ที่เลือดลดนั่นน่ะ
นั่นน่ะ น่าสิกูโดดอ๋อกดตัว อา ค้างเช็คกระสุนได้
อ๋อ
เหมือน Killing Floor เลยนี่หว่า
อีเกมสวาทนี่หว่าเอาละ
เฮ้ยทำไมไอ้ชุด
เอาไงต่อ
ไอ้ตัวนี้ชุดดีกว่า
ชุดมันสวย
เฮ้ยปืนบาเลต้าแบบ
เรามาทำอะไร
นั่นน่ะสิ
เรามาทำอะไรที่นี่
ลองสำรวจก่อนสำรวจหาเผื่อมีของก่อน
โอเคกดเลขสามคือมีดโอเครู้เรื่องเลขสองคือปืนพกเอ้ยกูโคตรชอบเลยถ้าเก็บมีดไอ้เหี้ย
เป็นมีดพับอะคัมภีร์ปืนปืน
เอ้ยปืนพกปืนพก เก็บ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 
คัมภีร์มาเอาเหลือคัมภีร์ยังไม่ได้ปืนบั๊กเหรอ
โอ้
What the <laughs> โอเคเราต้องย่อสินะ
อ่ะต้องย่อค้างด้วยเดี๋ยวปรับใหม่ปรับใหม่แป๊บนึงแป๊บนึง
แบบอุ้ยอุ้ยเสียง
กดกดยังไงวะกดกดแบบกด
หืม
กดนั่งแบบไม่ต้องกดค้างอ่ะ
ก็อยู่ที่ gameplay
ก็ไงก็ติ๊กดิ
toggle toggle crouch
มันก็ติ๊ก toggle อะ
อุ้ยเหี้ยไฟแตก
โอเค
ประตูนี้เปิดไม่ได้
Input ยู ไอ Game
แล้วห้องนี้เรามีอะไรไหม
Toggle Crouch
เราเจอทางยาวอะ
Toggle Low Ready
มันมีทางมันมีทางหลายทางมากเลยเราควรไปทางไหนก่อนดีวะเนี่ย
ไม่รู้เมื่อกี้ไม่บอกอะไรนะ
ไม่รู้
เออ
ให้เราสำรวจเองเลย
ไอ้ทางที่ผมเก็บปืนได้นะก็มีทางไปอยู่นะ
Toggle Toggle Lean Lean นี่คือไอ้พีคใช่ไหม
ใช่
พลิกซ้ายพลิกขวามึงจะกดค้างหรือกดทีเดียวอะ
สัสกอตเท
ตัว
กดทีเดียวเหรอ
กูโลกระสุน
นี้มีตัวนี้มีข้อมูลว่ะ
ไหนอะ
นี่ๆตรงผมเนี่ย
ไหนดูซิ
ไม่ใช่หรอกเล่นจอยมันเล่นยาก
กดตัว J เพื่อเช็ค เอส ซี พี หนึ่งเจ็ดสาม บี โอ้โหภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยนี่หว่า
เลเวลสอง restrict
The animated conditions
class U clip U clip นี่อันตรายนะเนี่ย
อันตรายสุดๆอ่ะอีคิป
โอ้ยเฮีย
Tick class danger
This class Ranger
Animate Animate
มันไม่มีบอกวิธีสู้ใช่ไหมเนี่ยหรือมี เนี่ย
Go to corner
High Aggressive
อ๋อไอ้นี่
มีพี่แต่ต้องหาเอกสารเอง
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้รูปปั้นที่ถ้าเราไม่จ้องมันมันจะหักคอเราอะ
อ้าวเหรอ
เออ
เฮ้ยมันกระโดดไงวะ
กดข้ามมาเลยพี่
อ๋อโอเค
เอ้ยมีศพอีกแล้ววะ
ศพ ศพยังเยอะเลย
นี่ทำไมศพเยอะจังวะ
มีไฟฉายด้วยน่ะอ้าวกูติดอะไรอ่ะ
อ่ะ
กูกูติดอะไร
ติดกระจก
ติดกระจก
ตีศพเหรอ
ผมมี
อ่ะประตูก็มีข้ามทำไมวะ
ไม่เท่ไม่เท่ไม่เท่
ไม่เท่ไม่เท่ เอ้ยอะไรอ่ะปืน
ปื้อเดียวเหรอ บาเลต้าเหมือนกันไหมเนี่ย
อ๋อกระสุนเก็บปืนอันเดียวกันได้กระสุน
เอ้า
นี่ไงกล่องกระสุนอยู่นี่
อ้าวไม่เห็นได้เลยอะไรวะ
ไม่ใช่อันนี้กล่อง กล่องยา
เอ้าไม่ใช่ดีกว่า
อ๋อสับปืนมันเป็นเปลี่ยนปืนเฉยๆ
เอามีคนเก็บก่อน
นี่ไงคัมภีร์หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยในพื้นเนี่ย
หนึ่งเก้าหนึ่ง
มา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 
โอ้โหไฟฉายแม่งไม่มืดเลยเอ้ยไม่สว่างเลย
อ๋อ อ๋อกูรู้แล้วเรา
นี่สวย
เส้นทางที่แม่งบอกน่าจะสีเหลืองมันเนี่ย
มันไม่ใช่มันเกี่ยวกับในห้องนี่เหรอ
น่าจะสิกูกลัวคอนเทนต์ตรงเนี้ย
นี่นี่ไงรูปปั้นเนี่ยเห็นไหมในกล้องเนี่ยรูปปั้นเนี่ย
ไหนวะ
ไหนอะ
เนี่ยนะ
เห็นไหมในรูปปั้นเหลืองเนี่ย
What the heck
อ๋อนี่ไงนี่ไงเนี่ยไอตัวอ้วนเนี่ยมันอ้วนเนี่ย
ถ้าเราเปิดมันจะไม่เปิดประตูมันเหรอ
ชิบหาย เราสำรวจก่อนไหม
สำรวจก่อนไหม
สำรวจดิสำรวจดิ
นั่นแหละ สำรวจให้ครบก่อน
แล้วเลือกกูไปโดนอะไรมาวะถ้ากูก็สงสัยเหมือนกัน
ไม่รู้
น่าจะน่าจะโดนผมฟาดมั้งพี่
เอา
ไอ้จังหวะไอ้ฟาด ไอ้ฟาดผีไอ้นั่นน่ะไอ้ศพนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยกูอยู่ที่กูโดน
น่าจะโดนผมมั้ง
เยี่ยม
แล้วประเด็นคือคนโดนไม่ไม่รู้สึกตัวด้วยนะ
โดนโดนแล้วไม่เจ็บไม่ร้องเลยนะ โอ้เชี่ยแม่งผ่านพี่แพนไปเลยเมื่อกี้
อะไรวะ
อะไรวะ
ไม่รู้ไอ้ตัวไอ้ตัวศพเมื่อกี้ไอ้ตัวที่ไอ้ผมฟาดเล่นน่ะมันคลานไปเลยเมื่อกี้
เอ้าเหี้ยกูไม่รู้เรื่องเลย
คลานผ่านพี่อ่ะ
ได้ไงวะไม่รู้เรื่องเลยครับผม
เชี่ยวครับ คลานผ่านแบบเพื่อกับเพื่อน
นี่มีทางนี้ไปได้ด้วยเนี่ย
เออเรายังเรายังไม่ได้ลองไปเลย
ไปได้ไปได้แต่ อะไรกันไหม ไปไปก่อนดีกว่าแล้วค่อยอินเตอร์
ขอขอไปเช็คก่อน
ปิดประตูไม่ได้ด้วยชิปละ
อุ้ยอุ้ย
เปิดไม่ได้
ประตูแยกได้
เสียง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 
ประตูแยกได้ตรงข้างหน้า
ฮะ
ประตูแยกได้
อุ้ย
อุ้ยกูถอยละเฮีย
ว่าแปลกๆเนี่ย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 เห็นป่ะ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 มัน
แต่ละคนอาจจะเห็นมุมมองไม่เหมือนกันนะ
เออเออ
มันมีรอยแยกอ่ะ
ผมไม่เห็นนะ
กูเห็น
นี่มึงดูดีๆมึง
อ้อ
ดูดีๆมา
ดูดี
กูเห็นแล้ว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 
ดูดีๆมาดูดีๆ
ไม่อยู่แล้ว
ว้าย
ๆตายเลยไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้ชิผีเฮียเลยวะ ไอ้เกมนี้รอดคนหนึ่งคือชนะหมดนะ
เอาชิบหายแล้วโดนแดงไปแล้วหนึ่งคน
มันบอกกูจะ respawn ในห้าวิ
อ๋อ ไป respawn ใหม่อ่ะ
แม่งเป็นตัวซ่อนอยู่หลังโอ้แม่งเกิดจุดเกิดเดิมเลย
เรารอเราเรา
แสดงว่าอย่าตายหมดสิเนาะ
เรารอก่อนเรารอก่อนเรารอก่อน
ได้ละ
ไป
บาเลต้า
ลุยลุยกันเลยดีกว่าเออเอาเลย
เอาแล้วนะ ประตูเปิดว่ะตรงไปออดอะ
ก็ใช่ไงก็มันเป็นอันที่เปิด
ตรงไปออดไปครั้งแรก
เอาเชีย no signal ต้องมี
ตรงนั้นอะ
something
มึงไปตรงไหนวะบอด
อ่าตามมาตามมา
ดีนึงมันไม่เอาค่าซีซิตี้มาวะ
ไป อุ้ยเสียงอู้อู้ อุ้ยไปไหนแล้ว
เสียงอะไรอะ
ไอ้สกุ
เฮ้ย
ไอ้ตัวคานนั่นแน่นอน
อ้านี่ไงมันมาแล้ว
วู้ กูจ้องไว้อยู่
ไหนวะ
จ้องไว้จ้องไว้
ไหนวะ
นี่ไง
ข้างหน้าประตูเนี่ย <chuckles>
โอ้เชีย
เฮ้ยมันมองกูด้วยไอ้มันมองกลับ
มันออกมาหน่อมแนม
<laughs> มันมองกลับมา
เยี่ยม มองกูด้วยเหรอ
ต้องมีคนหนึ่งมองอะ
กูมองไม่อยู่เดี๋ยวไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวลองหันเดี๋ยวเดี๋ยวกูลองหันหลังนะ
ไม่กูจ้องไม่อยู่ไง
อ๋อมีคนจ้องอยู่แต่อย่าใกล้ด้วยเชี่ยมึง
เออ
อันนี้มานี่มาทางนี้ทางนี้ทางนี้
จ้องกูอะ
ไปกับพี่กูจ้องไว้อยู่กูจ้องไว้อยู่ไปเลย
ทางกูนี่
โอเคเดี๋ยวกูไปตาม
พี่แพนมาเลยพวกผมจ้องอยู่ต้องมีคนหนึ่งจ้องไว้ตลอด
หาจ้องอยู่
พวกมึงสองคนจ้องไว้เดี๋ยวกูนำทางให้
<laughs>
ไอ้กูจ้องอยู่
เอ๊ะมานี่มานี่
ไปกับพี่ต่อ
ตรงไหนวะ
มึงไปต่อตามมาตามไปตามมันไปตามมันไป
เออถอยหลังมา
I'm not sure if you had the time to read the file on this place, or how much you know about the
เฮ้ย
ยังไงต่อ
Paranatural.
มาพี่มาพี่เดี๋ยวผมจ้อง ให้
But those could be from
โอเค
ตามมา
any number of things at Area twelve. The Foundation has no shortage
เฮ้ยมันขยับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
of laws.
อย่าขยับเลยตัดโอ้ยขยับยี่เลยเหรอ
เร็วขยับมาแล้ว
ขยับมันต้องวาร์ปไม่ใช่เหรอไอ้ตัวเนี้ย
อุ้ย
เชี่ยเล่นคนเดียวไม่ได้เกมเนี้ย เล่นคนเดียวไม่ได้
เดี๋ยวจ้องไว้ก่อนนะ
เออ
หาทางหาทางก่อนทางไหนวะ นี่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 ทางนี้ทางนี้
อุ้ย
ไหนวะไหนวะไหนวะ
เดินมาพี่เดินมาเดี๋ยวผมจ้องต่อ
โอ้โห
ชิดเลยกูหันไปแป๊บเดียว
อ่ะเดี๋ยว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 จ้องให้เดี๋ยวจ้องให้โ
เดินมาเดินมา
อุ้ยเหี้ย
อ้ยเชี่ย แค่กูพีคเล่นนี่เหี้ย <laughs> พีคเข้ากำแพงแม่งหวาเลย
มึงเดินมามึงเดินมามึงเดินมา
เดี๋ยวมากับพี่กูดูไม่อยู่ เดี๋ยวมาเลยเดี๋ยวถ้ามันหันมาเดี๋ยวถ้ามันมาเดี๋ยวกูตาม เออไปไปไปเดิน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 กูดูอยู่
โอเค
ซ้ายหรือขวา
ขวาวะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไม่ตรงเนี้ย
โอเคไปทางพี่แพน
ไอ้ขวาพี่ขวา
ขวาใช่ไหม
เออ
อุ้ยยาให้ย
เดี๋ยวมาเลยผมจ้องให้อยู่
เอาเลยพี่จ้องให้จ้องให้แล้วจ้องให้แล้ว
าให้ยา
เห็นนี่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 ทะลุนี่ทะลุนี่
ตรงนี้ใช่ไหม
ทะลุไหนวะซ้ายขวา
อ่ะกูกูคนสุดท้ายให้กูคนสุดท้ายให้
นั่งย่องนั่งย่องนั่งย่องถอยหลัง
ได้ได้ ไปไม่ได้พี่ติดพี่
เอาติดกวิก
โอเคมาพี่แพนมา
เชี่ย
จะจ้องยังไงวะไอ้มุมเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไอ้ยมันติดมันติด
ไม่งั้นต้องติด
มาวะ
รีชัตเตอร์อ๋อโอเคโอเค
นี่เนี่ยตัวเนี้ยที่พี่คานคานผ่านพี่อะไอ้ตัวนี้เลยเนี่ย
อุ้ยเหี้ยคอหักเลยอะ
โอ้เชี่ยมันอยู่นี่เชี่ยฮะอยู่กับกู
มี ปิดประตูได้ไหมวะ
ปิดไม่ได้แน่
ผิดไงวะ
กูจ้องกูจ้องไป
เข้าไปทางประตูนะเดี๋ยวกูหาอะไรก่อน
เออไปหาก่อนไปหาก่อนกูดูไว้อยู่เฮ้ยเฮ้ย
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมมาดูตรงนี้ อะไรอะ item full ฮะ
ที่มันเต็มเหรอ
อ๋อกระสุน ได้ละ
แต่นั่นยิงไม่ตายนะ
ใช่
เชี่ยทางไปมันซับซ้อนจังวะ
แป๊บนะพี่แพน
อ่า
จ้องไว้
จ้องอยู่จ้องไว้อยู่กูปล่อยเมาส์แล้วเนี่ย
เนี่ยระวังอยู่นี่
น่าจะมีทางเดียวไปได้ตอนนี้
เออ
ไอไอห้องไอห้องคีย์การ์ดนั่นเปล่า
โอเคครับพี่ไปเทรดพี่แพนมา
เดี๋ยวไปจ้องให้
เดี๋ยวมาพี่แพน
แพนเข้าไปก่อน
จ้องให้อยู่
โอเคมีอะไรบ้างวะตรงนี้
แล้วก็จ้องทางนะ
มีแค่กระสุนตรงศพเนี่ยลองดูดิคนอื่นได้หรือเปล่า
กูน่าจะไม่ได้ด้วยหรือเปล่าวะ
โอเคผมจ้องไว้ให้อยู่
อย่าเพิ่งเข้าท่อแล้วกันต้องเข้าแล้วแหละ
มันไม่มีทางให้เข้าแล้ว
เอ๊ะเดี๋ยวนะมึงติดนี่ว้ายมาไม่ได้แล้วนี่
มาเนี่ยมาเลยเออ
เมื่อกี้ก็พูดอย่างเงี้ย
มันมาไม่ได้แล้วมันอันนี้
กูกูต้องบอกก่อนนะว่ากูไม่มีกระสุนคนเดียวในกลุ่มนะตอนเนี้ยอย่าเลยนะ
ผมก็ไม่มีพี่บอกไปออดนั่งลงท่อ
เอ๊ะมันอ้อมได้เปล่าวะมันอ้อมมาทางอื่นได้เปล่าวะเนี่ย
อย่าเอ้ยอย่าอย่าทักเลย
ได้ดิ
<laughs> กูกลัว
เดี๋ยวผมดูก่อนมันหายไปแล้วอะ
ไปออด แม่ง
เฮ้ยมันหายไปแล้วเหรอเหี้ยแล้ว
เชี่ย หายมามัน <chuckles> กูว่าข้างหน้าโดนแน่
เยอะชิบหายละ <laughs> ลงไปจ้าเอ๋มาเนี่ยเฮ้ยกูว่ามันโบวิ่งบนหัวแล้วเนี่ยเฮ้ยเหี้ยตกใจ
ซ้ายขวาวะ
มันมีเครื่องหมายอะไร
มาเลยทางไหนก็ได้ทางไหนก็ได้ทางไหนก็ได้ดรอปมาเลย
อะไร
โอ้เชี่ยเชี่ยแม่งไอ้ jump scare กู
ไหน Gather your team to protocol
เฮ้ยเนี่ยกระสุนโอเค
process ห้องล็อกอยู่คัมภีร์อย่าเพิ่งเปิดนะ
โอ้นัดกูมีอยู่กูมีอยู่เจ็ดนัดมา
ไม่มี
ใช่ใช่แม็กหนึ่งมีสิบเจ็ดใช
ใช่เหรอ่
เอ่อเฮ้ย
อันนี้คิดว่าพังได้ไหมโซ่เนี่ย
กูว่าน่าจะพังได้ถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ย
ได้
โอ้ยปืนเยอะเลยนี่หว่าห้องเนี้ยเนี่ยตัวนี้ก็มี
มีมีได้มีได้มีได้
มีได้แต่มันมีปุ่มด้วย
กูว่ามันต้องเก็บกระสุนได้เว้ยกูเชื่ออย่างนั้น
ลองดูดิลองหาปืนที่แบบปืนดิฟประเภทเดียวกันน่ะ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่บาเรต้านี่หว่าใช่วะ
Let's go
กูว่าเราต้องเจอกับแม่งแน่เลยกูเล็งรอ
กูดักรอละ
กูเล็งรอเลย
กูเล็งรอละ
กระสุนเยอะเหลือเกิน <chuckles> วันๆแล้ว
เอ้าทำไมไม่เปิดวะอุ้ย
ต้องไปเปิดเองมั้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไร
เสียงเสียงเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยอยู่ position ตัวเองกันไว้เฮ้ย
ถังระเบิดอะ
โอ้โอ้โอ้
หาระเบิดใช้ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ากระตุกดิเกม
เชี่ยการยิงเราหรือชิบหาย
กูรู้แล้วทำไมมีปืนให้เยอะไอ้เหี้ยเอ้ย headshot นัดเดียวตายนะ
ใช่
กูยิงกูยิงไม่โดนเลย <chuckles>
เช็คแม็ก
เฮ้ยมีอีกเฮ้ยไม่ตายไอ้เหี้ย
มีลุกไอ้เหี้ย
เฮ้ยมี
ตาย
มีลุก
มีไม่ตายด้วยเหรอ
แกล้ง
เออโอ้โห
ต้องระเบิดหัวแล้วล่ะ ต้องระเบิดหัวแล้วอะอย่างเงี้ย
เปลี่ยนปืนปะกระสุนไม่พอต้องเปลี่ยนปืนเอา
อือฮึ
ทางคัมภีร์โอ้ศพเต็มไปหมด
โอ้เย็ด เป็ดเราไปดูอีกทางก่อนไหมด้านหลังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปดูทางก่อนคัมภีร์
เว้ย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 
มาแล้วน่ะ
contact
เว้ย
เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่ง
โอ้ยโอ้โหตกใจ
ไม่จะมาตีกูอีกแล้ว สิบสามนัด
เช็คแม็กสิบเอ็ดนะ
สิบสามนัด
ซ้ายเคลียร์
เอ๊ะอะไรเนี่ยอะไร
อะไร แขนอะไรอะ
อ๋อสะท้อนเขียนเสียงเฉย
เดี๋ยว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 
ทำไมมีแขนอะไรตรงนี้ด้วย
ๆไม่ใช่ไอ้หุ่นน่ะเหรอไอ้จ้องนั่นเหรอ
ไอ้วูดอีกแล้ววะ
มันไอ้เหี้ย
มันอีกแล้ววะ
ไปไงล่ะครับเนี่ย
ยังอ้อมมา
วู้
ว้าอีกแล้ว
วู้ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นตามรอมันยิงไม่ตาย
ลองลองลอง
ตลอด
อ่ะไปสำรวจสองคนเดี๋ยวผมดูให้
เอางี้เลยเหรออ่ะเดี๋ยวปิดประตูให้ด้วยอ่ะ
ห้องนี้ไม่มีอะไร
ให้เพื่อนมีดฉันสวยปะ
อย่าใกล้ละมึง
คือเก็บอาวุธเหรอ
เปิดประตู
เฮ้ยใช่ห้องนี้ไหมเนี่ยที่กูอยู่เนี่ย เออกูว่าใช่มันคือห้อง มึงจำห้องที่ไอ้นี่ป่ะห้องจุดสปอร์ของไอ้หุ่นนั่นน่ะ อ่ะแล้วคราวนี้เราต้องไปช่วยไบออด โอเคเรารู้ทางที่เราต้องไปละ
เอ๊ะเดี๋ยว
ห้องห้องไอ้ประตู
มีแต่ผมที่เก็บได้ใช่ไหม
ฮะ
มีแต่ผมใช่ไหมที่เอไปกดคีย์การ์ดได้หรือว่าเก็บได้ทุกคนวะ
ไม่รู้อะ
เราไม่ไม่น่าใช่โอเค
พี่แพนพี่แพนดูนี่นะ
ว่า เฮียทำไงวะน่ะ
ดูผมดูผม
มึงทำไงวะน่ะ
<laughs> กดตัววาย
ไอ้เฮียกดตัวไว้หวัดดี
ฮัลโหล
สวัสดีเฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย อะไร
อะไรวะ
ไอตัวคานแม่งวิ่งผ่านเมื่อกี้
เฮ้ยกะปี้หวัดดี
เอาหวัดดีโอ้เชี่ยวตกใจ
ชิดเลย
ไอตัวคานเมื่อกี้อยู่ดีมึงวิ่งทะลุพี่แพนน่ะ ผ่านกูไปเลย
ไอ้เหี้ยซาเลียกูไม่ได้ วิ่งผ่านกูบ่อยๆ
ไอ้เหี้ยโคตร ตกใจเลยเมื่อกี้
ไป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 เลยไปเลยกูดูเองกูดูเอง
แบบเออแบบมึงนำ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 
มึงนำอะไรกูไม่รู้ทางมึง
เข้าไป
มึงมึงต้องน้ำเขามีมึงจำได้
อะนำ
ได้ได้ได้
มาพี่แพนตามมา
ยาวก่อนยาวก่อน
โอเคคานมาผมดูให้อยู่
ตรงนี้นะ
โอ้ยอุ้ยเชี่ยย้าย
วาร์ปหาย
มันย้าย
นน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 นอยู่ปลายนนปลายทางเลย
อ่ะปืนปืนอะไรเนี่ย
พี่แพนดูไว้ก่อนดูดูตรงนั้นไว้ก่อน
ไปทางไหนวะกูยังไม่เห็นแม่งเลย
เออไอคนนำมึงรีบไปไหนเนี่ยรอกัน
รอ
กูจะรีบไปไหนกูอยู่ในมุมเนี่ยกู
เอ๊ะมามาพี่แพน
กูยังไม่
ซ้ายมา
กูก็ยืนของกูเนี่ย
เห็นแม่งเลย อุ้ย
เชี่ย
มาอย่างไว
กูไม่ได้นำไปไหนเลย
อุ้ยอุ้ยไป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 ก่อนเลยอ่ะไปไหนละ
มันหายมันหาย
ไปไปเลยไปเลยไปเลยอยู่นี่หันหลังหันหลัง
กำลังคลานกำลัง
ไปไหน
หันหลังหันหลังตามเส้นเหลืองไปตามจากประตูหน้าที่เราเข้าได้ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงเปลี่ยนปืนก่อน เอาปืนใครไม่มีกระสุนวะเนี่ย
เออมีระบบย่องนะบอกก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงเสียง
อัลเทอร์เนทไว้อะ
นั่นเปล่า หืม
มาดูว่ากูหลอน
เอ้า
แล้วไปเสียง
ตาย
มันไปทาง
มันอยู่ตรง
ไปแล้ว
คัมภีร์ว่ะ
เออ
จิบแล้ว
เออใช่ใช่ใช่ลงคัมภีร์เลยกูจ้องไว้อยู่ไป
ไปทางไหน
ตรง
ละเราตรงมาเลยเลย
เส้น
เหรอ
ห้องแดงเลยไปห้องแดง
นั่งนั่งนั่ง
พี่แพน
นั่งมาเลย
หลบหน่อยเออ ห้องเดิมเหรอกลับมาห้องเดิม
เออ อุ้ย
ใช่ใช่
มาพี่แพน ดูอยู่
เดี๋ยวจ้องฝั่งนี้ให้
ไป ในห้องนี้แหละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่ะกูดูให้อยู่ดูทางยาวให้อยู่
ตรงไหนวะคีย์การ์ดเหรอ
เอ้าจะลงกู
ตรงนี้ป่ะ
ตัวนี้มีปุ่มอะปุ่มอะไรอะ
อ้าวกดเลยเหรอ
ไม่รู้กดอะ
<laughs> ไม่รู้ปุ่มอะไรกดเลย
กดเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ไม่มีตรงไหนจุดใส่คีย์การ์ด
เฮ้ยมาอยู่หน้าประตู หวัดดี
เอ้ยทางนี้มีทางเข้า
มึงมาคนเดียวก็พออย่าเอาไอ้หมาเวรนั่นมา
The Foundation calls that thing one seven three.
เอ้ยกูเจอทางไป
U I U's had a few run-ins with it,
เฮ้ยไอ้รูป ปั้นหายไปแล้วอะ
but it's not supposed to be here. Area twelve is supposed to be a biological research facility.
สลัดหลุดแล้วเห รอไอออด ไป
จะไปทักหาเลย
You're lucky to be alive.
ขอเช็คก่อนนะ
ไปทางไหน
อันนี้ไม่มีอะไรโอเคท่านก็ต้องไปทางด้านขวา
เฮ้ยพี่แพนมีแขนคนอยู่ตรงนี้วะ
ไหนวะ
น่าจะตรงนี้มั้ง
เนี่ย
เอ้ยเขาเป็นคนมือหนึ่งไง ไป
ฮะ
ฮะ
ฮะอะไรวะ
อะไร อะไร
เข้าท่อนะ
อ๋อบั๊ก มันบั๊กมันบั๊ก
ไปไปไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ รู้รู้ระทึกไก่เคียลูกปั้นเหลือเกิน
รูปปั้นไม่เท่าไหร่ไอ้หมาเวรอะชอบมาวิ่งผ่าน
ไปนำเลย
เหมือนมันทำมาให้วิ่งวิ่งผ่านให้เรากลัวเฉยๆอะ โคตรเหี้ย
ว่าได้ยิง
เสียงเยอะจังวะ
เสียงบนหัวเราอะ
เสียงในท่อนี่แหละ
ไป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 
ลงอะนะ
ลงเลยลงเลย
ชิ
เจอพยาบาลบอกแล้วก็บอกให้ไปออกมาเก็บด้วย เคลียร์
อะ
ย่องแป๊บ
อย่าให้กูได้ลูกซองนะมึง โอ้โอ้ไข่อะไร
Xenomorph ไปดิ
ไข่ดิ้นด้วย
วะ
กู
ไหน
กูติดกูติด
ไหนดูสิ
อืม
โอ้ my Xenomorph อะน้อง
แต่เสียงก็ยังอยู่ ไอ้เชี่ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
กูว่าละ
Holy shit